สมยศพฤกษาเกษมสุข ส่งกลับร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภา องคมนตรีแทรกแซงการเมืองหรือไม่ องคมนตรีมีหน้าที่ถวายคำแนะนำแก่พระมหากษัตริย์ และต้องไม่แทรกแซงการดำเนินงานของรัฐบาล หรือพรรคการเมืองใด ๆ ต้องไม่แสดงการฝักใฝ่ในพรรคการเมืองใด การที่สำนักองคมนตรีส่งคืนร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาอ้างว่า ไม่เป็นไปตามระเบียบและมีข้อขัดแย้งนั้น จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงการฝักใฝ่ในพรรคการเมืองใดหรือไม่ การส่งร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภากลับ จะส่งผลต่อการทำลายพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง ในความขัดแย้งทางการเมืองในขณะนี้หรือไม่ เป็นการแสดงถึงการแทรกแซงทางการเมืองหรือไม่ จะเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อการจัดตั้งรัฐบาลตามความประสงค์ขององคมนตรีหรือไม่ ขอความเห็นจากเราท่านทุกคน การที่สำนักองคมนตรีไม่ส่งต่อให้พระมหากษัตริย์ ให้มีพระบรมราชวินิจฉัย จะเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดความระคายเคืองต่อกษัตริย์ ที่อาจเป็นความผิดต่อรัฐธรรมนูญ หรือมาตรา 112 หรือไม่ ทั้งหมดนี้อยากให้นักกฎหมายมหาชน ช่วยให้เกิดความกระจ่างด้วยนะครับ ถ้าองคมนตรีมีความผิดตามที่กล่าวมานี้ จะดำเนินการกันอย่างไร ในฐานะสภาผู้แทนราษฎรจะทำอะไรกันได้บ้าง
โดยก่อนหน้านี้อาจารย์ได้โพสต์ถึงประเด็นการจับมือกันระหว่างพรรคประชาชนกับภูมิใจไทยว่าหนีเสือปะจระเข้หนีจระเข้มาโหวตให้เหี้ย หากเป็นพรรคการเมืองแนวอุดมการณ์การเลือกนายกรัฐมนตรีจากพรรคใดก็ตาม ต้องเลือกจากอุดมการณ์และพฤติกรรมของพรรคนั้นว่าไปกันได้ หรือเป็นปฏิปักษ์กับอุดมการณ์ของพรรคหรือไม่ กรณีภูมิใจไทยปรากฏตัวชัดเจนที่สุดในฐานะพรรคการเมืองอนุรักษ์นิยม ด้วยการสนับสนุนประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยการดูดคนจากอนาคตใหม่ ไปช่วยเพิ่มเสียงโหวตให้ประยุทธ์ การประกาศไม่ร่วมรัฐบาลที่มีก้าวไกลอยู่ด้วย การโหวตไม่ให้พิธาเป็นนายก ขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ต่อต้านการแก้ไขมาตรา 112 และนิรโทษกรรมรวม 112 พิจารณาจากอุดมการณ์และพฤติกรรมภูมิใจไทยแล้ว เข้าข่ายเป็นปฏิปักษ์กับประชาธิปไตย เป็นปฏิปักษ์ต่อพรรคประชาชน การที่อนุทินยอมรับเงื่อนไข 3 ข้อของพรรคประชาชนในอีกด้านหนึ่ง กล่าวได้ว่า เป็นการแสดงออกของความกันลั่นที่ชัดเจนในตัวเอง หากพรรคประชาชนโหวตให้อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี ก็จะได้ความสะใจที่ทำให้พรรคเพื่อไทยที่ไปจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม ต้องพ่ายแพ้ทางการเมือง เป็นการให้บทเรียนที่เจ็บแสบสำหรับเพื่อไทย แต่ทว่าจะเป็นการทำลายอุดมการณ์ของพรรคที่ไปโหวตให้พรรคการเมืองที่มีพฤติกรรมเป็นปฏิปักษ์ประชาธิปไตย หนีเสือปะจระเข้หนีจระเข้มาโหวตให้เหี้ย จึงอันตรายต่อพรรคประชาชน เพราะหากไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไข ความเสียหายใด ๆ ที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามพรรคประชาชนจะต้องมีความรับผิดชอบทางการเมืองด้วยเช่นกัน
ในขณะเดียวกัน เพนกวิน พริชชีวารักษ์ได้โพสต์จดหมายเปิดผนึกโดยประกาศว่า จดหมายเปิดผนึกถึงคณะกรรมการบริหารพรรคประชาชนและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สังกัดพรรคประชาชนทุกท่าน ผมเพิ่งได้ทราบข่าวว่าพรรคประชาชนได้ตัดสินใจว่าจะยกมือสนับสนุนให้นายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่ผมได้เคยรู้จักมักคุ้นกับบางท่านในคณะกรรมการบริหารพรรคหลายท่านเคยร่วมกันต่อสู้ในกระบวนการประชาธิปไตยในหลายวาระโอกาส ผมจึงคิดว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่ผมจะต้องเขียนจดหมายเปิดผนึกฉบับนี้ เพื่อแสดงความคิดเห็นของผม และอีกหลายคนที่เคยร่วมขบวนต่อสู้ด้วยกันต่อกรณีดังกล่าว ผมเข้าใจดีกว่า การตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก ท่านอาจรู้สึกว่าจำเป็นต้องเลือกระหว่างการจับมือกับพรรคภูมิใจไทย กับพรรคเพื่อไทย ที่เคยผิดคำพูดและหักหลังท่าน ท่านอาจรู้สึกว่าการเสียสัตย์ของพรรคเพื่อไทยในครั้งนั้น เป็นเรื่องที่ท่านเจ็บปวด จนจำต้องสนับสนุนพรรคภูมิใจไทย ซึ่งผมเห็นด้วยว่าการผิดคำของพรรคเพื่อไทยครั้งนั้น เป็นเรื่องร้ายแรงมาก และประชาชนจะลงทัณฑ์พรรคเพื่อไทยเอง อย่างไรก็ตาม นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ท่านควรจะคิดจับมือกับนายอนุทินและพรรคภูมิใจไทยแต่อย่างใด นายอนุทินและพรรคภูมิใจไทยเป็นภัยคุกคามต่อประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดที่มีอยู่ในรัฐสภาณขณะนี้ ในอดีตที่ผ่านมาพรรคนี้มีประวัติร่วมมือกับกองทัพและสถาบันทำลายประชาธิปไตยมานับครั้งไม่ถ้วน ในอดีต คนของพรรคนี้ก็เคยทำร้ายขบวนการประชาธิปไตยปี 63 มาอย่างสาหัส จนทำให้หลายคนเสียอิสรภาพและบาดเจ็บรุนแรง ในช่วงปี 2 ปีนี้ก็ยังเป็นตัวการขัดขวางกระบวนการนิรโทษกรรมและการแก้ไขรัฐธรรมนูญ อันเป็นหัวใจหลักของการแก้ไขปัญหาการเมืองเชิงโครงสร้าง นอกจากนี้ในช่วงวิกฤตการณ์โรคระบาดที่ผ่านมา ตัวนายอนุทินก็ได้ดำเนินนโยบายสาธารณสุขอย่างฉ้อฉลจนมีคนบาดเจ็บล้มตายนับไม่ถ้วน
ที่สำคัญที่สุด ทุกคนที่ติดตามการเมืองย่อมทราบดีว่านายอนุทินและพรรคภูมิใจไทยมีความสัมพันธ์อย่างแนบแน่นกับสถาบัน จนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของสถาบันกษัตริย์ในรัฐสภา ผมเชื่อว่าทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี้ ทุกท่านในพรรคประชาชนทราบเป็นอย่างดีอยู่แล้ว เมื่อทราบเช่นนี้ พวกท่านในฐานะเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยและปรารถนาประชาธิปไตยที่ไม่มีอำนาจนอกระบบแทรกแซงจะไปจับมือสนับสนุนพวกเขาได้อย่างไร การที่พวกท่านจะไปสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยนั้นเป็นเหมือนติดปีกให้เสือบินได้ จะทำให้พรรคภูมิใจไทยในฐานะตัวแทนของสถาบันกษัตริย์ เข้าถึงอำนาจรัฐและทรัพยากรรัฐได้อย่างเต็มที่ในฐานะนายกรัฐมนตรี ซึ่งท้ายที่สุดหลังจากที่ท่านยกมือให้พวกเขาแล้ว พวกเขาจะทรยศพวกท่าน และใช้อำนาจพร้อมทั้งทรัพยากรดังกล่าวทำร้ายพวกท่านพรรคประชาชน รวมถึงทำร้ายขบวนการประชาธิปไตยทั้งองคาพยพ นอกจากนี้ที่ร้ายแรงที่สุดคือการตัดสินใจของท่านในครั้งนี้เป็นการทำร้ายตัวท่านเอง การที่ท่านจะยกมือให้กับศัตรูอันดับหนึ่งของฝ่ายประชาธิปไตยนั้น เป็นการแสดงให้เห็นว่าท่านได้เคลื่อนออกไปจากจุดยืนประชาธิปไตยเสียแล้ว จริงอยู่ ท่านอาจคิดเปรียบเทียบกับพรรคเพื่อไทย ซึ่งเคยผิดคำหักหลังท่านไปครั้งหนึ่งว่า พวกเขาทำได้ พวกเราก็ต้องทำบ้าง ผมจะขอเตือนว่าความคิดเช่นนี้นั้น หากท่านคิดอยู่ให้เลิกคิดเสีย เพราะเป็นเรื่องผิดถนัด เพราะที่ผ่านมาท่านได้รับการสนับสนุนและแรงศรัทธาจากผู้คนในกระบวนการประชาธิปไตยในฐานะความหวังของความก้าวหน้า หลายคนคาดหวังกับท่านว่า ท่านจะเป็นพรรคการเมืองที่มั่นคงในจุดยืนและสามารถผลักดันเป้าหมายการปฏิรูปประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นจริง ผิดกับพรรคเพื่อไทยที่ในระยะหลังนี้ไม่ได้ถูกคาดหวังในเรื่องนี้มากนัก ท่านจึงต้องรักษาจุดยืนให้มั่นคงเป็นพิเศษ หากท่านไม่รักษาความมั่นคงในจุดยืน ก็เท่ากับว่าท่านได้ถดถอยไปเป็นพรรคการเมืองดาดดื่นทั่วไป มิใช่พรรคฝ่ายประชาธิปไตย ดังที่ผมและหลายคนเคยเคารพท่านในฐานะนั้น ดังนั้น ท่านอย่าปล่อยให้ความอยากแก้แค้นคนที่หักหลังท่าน ครอบงำจนประพฤติตัวเหมือนคนที่หักหลังท่านเสียเอง การที่ท่านจะไปสร้างแนวร่วมกับพรรคภูมิใจอันเป็นพรรคฝ่ายจารีสุดคว้านั้นทำลายความคาดหวังที่ผมและหลายคนมีต่อตัวท่านอย่างถึงที่สุด เพราะคนที่จับมือกับตัวแทนของสถาบันกษัตริย์ได้นั้น ไม่อาจเป็นความหวังให้กับการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างใดได้ทั้งสิ้น ด้วยเหตุดังนี้ ผมขอประณามถ้อยแถลงที่ท่านจะสนับสนุนนายอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรี การตัดสินใจดังนี้เป็นการทำให้การปฏิรูปการเมืองถดถอย และเป็นการทรยศหักหลังการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในปี 2563 อย่างรุนแรง ผมขอให้ท่านทบทวนการตัดสินใจนี้อีกครั้ง อย่าได้หลงเล่ห์หลงกลของฝ่ายจารีตนิยมสุดขั้วมิฉะนั้นจะถูกหักหลังเหมือนกับคนที่เคยหักหลังท่าน ไปทำข้อตกลงกับฝ่ายจารีตเมื่อ2 ปีที่แล้ว ซึ่งบัดนี้พวกเขาก็ถูกฝ่ายจารีตหักหลังอย่างรุนแรงเสียแล้ว ในโอกาสนี้ผมยังขอให้เพื่อนพ้องที่เคยร่วมต่อสู้กันมาในปี 2563 ที่ทำงานในพรรคประชาชนณขณะนี้ ร่วมกันส่งเสียงจากในพรรคเพื่อให้ผู้มีอำนาจตัดสินใจของพรรคทบทวนการตัดสินใจทางการเมืองครั้งนี้โดยเร็ว และขอให้มิตรสหายนักเคลื่อนไหวที่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชน งดสนับสนุนนายอนุทินชาญวีรกุล และพรรคภูมิใจไทยไม่ว่าในทางใด อย่าปล่อยให้การต่อสู้ที่ผ่านมาเป็นเรื่องสูญเปล่า อย่าเอาการต่อสู้ไปขายกับสัญญาลมๆแล้งๆของฝ่ายจารีต ซึ่งประวัติศาสตร์ได้บอกไว้แล้วว่า เป็นขั้วการเมืองที่ฝ่ายประชาธิปไตยเราไม่อาจไว้วางใจได้เลย ท้ายที่สุด แม้พรรคประชาชนจะเสียความน่าศรัทธาไปมากจากการสื่อสารว่าจะสนับสนุนพรรคภูมิใจไทย แต่ก็ยังกอบกู้ความศรัทธานั้นคืนมาได้ทัน โดยการเปลี่ยนใจไม่สนับสนุนพรรคภูมิใจไทย แต่หากท่านจะตัดสินใจสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยจริง ๆ แล้วก็ ผมก็ทำได้เพียงแสดงความเสียใจ และจะคงสนับสนุนเฉพาะตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบางท่าน ที่ยังมีจุดยืนมั่นคงในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แต่ก็คงไม่อาจสนับสนุนในฐานะพรรคได้อีก และไม่อาจเลือกพรรคประชาชนเหมือนที่เลือกพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว ผมเชื่อว่ามีอีกหลายคนที่มีความรู้สึกทำนองเดียวกัน ขอให้ท่านได้โปรดพิจารณาเพื่อประโยชน์แห่งสิทธิ เสรีภาพ และประชาธิปไตยของประชาชนไทย พริษฐ์ ชีวารักษ์
Music.